สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้ได้คิวตัดอ้อยแล้วครับ หลังจากทางนี้เราตัดเอาไปเป็นพันธุ์ปลูกนะครับ ไอ้ที่เหลือนี่ก็ไม่ถึงไร่ครับ รถก็ตัดแล้วครับ ทางฝั่งทางนู้นตัดเสร็จเรียบร้อยเมื่อวานครับ ทางนี้พันธุ์ขอนแก่น นี่ครับ เนื้อที่ตรงนี้ที่เราปลูกประมาณ 2 ไร่ นี่ครับ เขาคำนวณว่าจะได้หนึ่งประมาณ 6 ล้อ แต่ตอนนี้ 6 ล้อเกือบเต็มแล้วครับ ถ้าจริงๆแล้วต้อง 10 ล้อแล้วครับ นี่ ซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าอ้อยยอด อ้อยที่เป็นตอแรก มันจะสูงครับ สวยมากทีเดียวครับทางนี้ หลังจากที่ตอนนี้เราปลูกได้ประมาณ 2 ไร่ครับตรงนี้ เพิ่มเติม นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ รถเขามีขนประมาณ 6-7 คัน จะไปติดคิวอยู่ที่โรงงานกว่าจะได้ลง เพราะฉะนั้นก็ต้องรอครับ นี่ครับ ให้ชมบรรยากาศของการตัดอ้อยครับ ที่อยู่ใกล้ไม่ได้ครับ ฝุ่นมาก ฝุ่นจากใบอ้อยนี่แหละครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้นไม้ยังเหลือเยอะ ลำบากในเรื่องของรถที่เข้าไปตัด นี่ครับ ทางนี้ก็พี่น้องมาขอพันธุ์ที่ไปปลูกมา แบ่งไปปลูกก็ให้ตัดทางนี้ ตรงนี้ก็ให้มันเป็นที่โล่งๆ ให้รถเข้าได้เกี่ยวง่ายครับ ถอยมาครับ นี่ครับ ความทันสมัยในยุคปัจจุบัน ชาวไร่ก็จะสะดวกขึ้น ทำงานได้รวดเร็วขึ้น แต่ก็ต้องแลกมาด้วยต้นทุนนี่แหละครับ แต่ก็พอจะนี่ได้ ถ้าตัดคนจะช้า แต่มันก็เรื่องต้นทุนของคนอีกครับ ก็เทียบกันแล้วก็น่าจะพอๆกันครับ แต่ความสะดวกสบายความรวดเร็วเนี่ย รถอ้อยอันนี้ครับ นี่ดู นี่คือทางชาวไร่ของเรานะครับ บัญชาข้าวหอมมะลิสุรินทร์เนี่ยเราทำอยู่สามอย่างครับ อันนี้คืออ้อยแล้วก็ข้าวฝั่งทางนู้นที่ลุ่มๆ และฝั่งทางนี้ก็เป็นมันครับ เป็นโคก นี่ครับ ตรงไหนที่เป็นที่ลุ่มๆ เราก็จะปลูกข้าว ตรงไหนที่เป็นที่โคกๆ ที่ดอนเราก็จะปลูกนี่แหละเกษตรหลายอย่าง ทำสามอย่าง เราจะไม่ทำเกษตรหน้าเดียวครับ เผื่อปีไหนราคาของอะไรดีก็จะได้ตัวนั้นไป อย่างปีนี้นี่อ้อยมีราคาเราก็จะได้ พอได้บ้างกับเขา ทำอย่างละเล็กอย่างละน้อยครับ เรามีเนื้อที่จำกัดมีแค่นี้ เราก็ทำอันนี้ไปครับ นี่ครับ ถ้ามีรถมาหลายคันแป๊บเดียวครับ ไม่นาน นี่ครับ อันนี้ความสูงประมาณ น่าจะเกือบ 4 เมตรครับต้นนี้ <coughs> มันเป็นอ้อยยอด อ้อยเพิ่งปลูกปีที่แล้ว มันก็เลยสวยงาม แปลงนี้เราลงขี้ไก่ไปประมาณ 100 กระสอบ กระสอบปุ๋ยเล็กๆ นะครับ 2 ไร่ นี่ครับ ไปชมบรรยากาศของการตัด อยู่ใต้ร่มมันจะฝุ่นนิดนึงครับ นี่ครับ เพราะว่าแปลงเราแปลงสั้น ก็ต้องถอย ถอยเอาอย่างนี้แหละครับ ถ้าแปลงยาวๆ เขาจะวิ่งอันนี้เอา วนถอยไปถอยมา สลับรถได้ง่าย แต่อันนี้แปลงยังสั้น ก็ต้องถอยเอาแบบนี้ครับ ใส่รถกระเช้าเพื่อที่จะไปใส่รถหกล้อที่จอดอยู่ฝั่งทางโน้นครับ ซึ่งเข้าไม่ได้ เพราะว่ามัน